โรคต้อหินกับโรคต้อกระจกเหมือนกันไหม คำตอบก็คือไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ แต่คนส่วนใหญ่นะคะ มักเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโรคเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยโรคต้อหินคือโรคที่เส้นประสาทตาของเรานะคะ โดนทำลายอย่างช้าๆ ตามความเสื่อมของร่างกาย และมักจะสัมพันธ์กับความดันลูกตาที่สูงขึ้นค่ะ ซึ่งโรคต้อหินเนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นาน ไม่ได้รับการดูแลรักษาเนี่ยก็เสี่ยงต่อการที่จะตาบอดได้นะคะ การรักษาเนี่ยใช้วิธีการหยอดยาค่ะ หรือการผ่าตัดเพื่อประคับประคอง ไม่ให้ความดันลูกตาสูงทำให้เส้นประสาทตาไม่โดนทำลายไปมากขึ้น แต่ถ้าจะรักษาให้หายขาดเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าโรคนี้เป็นโรคความเสื่อมตามธรรมชาติค่ะ จะต้องใช้ยาการผ่าตัดเนี่ยช่วยประคับประคองโรคไปค่ะตรงกันข้ามกับโรคต้อกระจกค่ะ โรคนี้นะคะเกิดจากที่เลนส์ตาของเราเนี่ยมันขุ่นมัวลงค่ะ ทำให้เรามองเห็นภาพได้ไม่ค่อยชัด การรักษานะคะง่ายมากเลยคือการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาค่ะ นำเลนส์แก้วตาเทียมใหม่เข้ามาใส่ ก็จะหายจากโรคต้อกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคต้อกระจกเนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้หายนะคะ แต่โรคต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาดและมีอันตรายมากกว่า อาจทำให้ตาบอดได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะเป็นต้อหินหรือต้อกระจกนะคะ เราควรจะต้องได้รับการตรวจกับจักษุแพทย์ แล้วก็ติดตามการรักษาอย่างดีค่ะ เพื่อทำให้ดวงตาของเราเนี่ยยังมองเห็นได้ดี แล้วก็ใช้งานได้อย่างปกติค่ะ